เมื่อกี้นี่ทางมันใกล้กันเนี่ย มีปัญหาแล้ว
เอาเอาทะเบียนบ้านมาเปิดประเด็น
อันนี้มันใกล้กันชื่อนะ ใกล้กันนะก็บอบอบ
เข้าบ้านที่สินนี่ บ้านเลขที่ สามเก้าหนึ่ง
บ้านเลขที่
นี่
เลยผู้หญิงตัวแดงเนี่ยพี่ยัง พี่ไม่มีปัญหาไง ไม่ต้องตำรวจ
ผมเรียนไป
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดจังสั้นอย่าเฮ็ดนะอย่าเฮ็ดจังสั้น
ว้าวว้าวว้าว ว้าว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  เอาอยู่ใกล้กันว้าว
มาอยู่น้ำกันน้ำกัน
ว้าวว้าวว้าว
อ๋อบ่ได้หรอกไปเลยที่มาคู่แบบนี้บ่ได้บ่ได้
เขาอยู่ใกล้กันว้าว
บ่เชื่อใครนะ
ซุมนี้เขาอยู่ไกลเขาพูดนะเขาหรอก นะ ถ้ามันอยู่ใกล้
เออไปเล่น
อย่าอย่าอย่า อย่าจังสั้นอย่าจังสั้น
บ่ได้กันนะ
ไป เออ วางไว้ถึงที่ก่อน บอกแล้วบอกแล้ว ถ่ายตลอดถ่ายไปตลอดนะถ่ายไปตลอดนะ